อาจจะเหลือเก็บนะคะ อาจจะเหลือเก็บนี่ อาจจะเหลือเก็บ จะเป็นคลิปไปเก็บเห็ดหลังเลิกงาน จะได้ประมาณจักดอก นี่อาจจะเหลือเก็บ อาจจะเหลือเก็บเหลือเก็บ นี่ มีอีกดอกหนึ่ง ดอกหน่อยดอกหน่อย นี่ นี่ก็เหลือเก็บเด้อค่ะ นี่ เหลือเก็บ ตุปูติปิ โอเค เฮ็ดอีหยังนี่ เก็บขี้เก่าเนาะก็สิบึบบึบบับบับบ่ได้คือว่า มันต้องสแกนนะคะ มันต้องสแกนนะคะ สแกนค่ะ สแกนมันต้องสแกนเก็บขี้เก่านี่ นี่ <laughs> ไปต่อ เก็บขี้เก่าก็ต้องได้ขี้เก่านี่ค่ะ ขี้เก่านี่ดอกหนึ่ง เอาดอกนี้ก่อนเดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อน นี่ค่ะโอ้ยก่อนที่ได้เฮ็ด บริจาคเดือนหลายเติบนะคะ ยุ่งหลายแห้งเอามานี่ดอกหนึ่ง นี่ นี่ เลยพวกแกงเด้อเด้อ ลูก นะคะมีอีกแล้ว เออ ใส่ผักกระสันมาอย่างดี ขี่เกา สองตัวนี้ เขามาย่ามเลิกเรียนเด้อจ้าเลิกเรียนเขากลับมาเก็บ นี่ค่ะ สองดอก สวยๆ มาอีกมาอีกนำมาอีกนะคะ เราเจออีกแล้วนำเรามา โอ้ยยุ่ง ใช่ล่ะ นี่อีกดอกหนึ่งนะคะ อีกเก้าอีกดอกหนึ่ง นี่ สวยรู้กี่เกาถุงเท่านะคะ ไปต่อค่ะ นี่ค่ะ จะได้แกงเลยดิ นี่ ปึ้งเอาไปเอามากับสิพ่อแกงอยู่เด้อค่ะ เอาไปเอามากับสิพ่อแกงอยู่ นี่ นี่จ้านี่ ว้ายุ่ง ใส่ถุงกอบแกบ โอ้ย อันนี้ลมและนี่ระนาดนะคะนี่ห่างยังยังอยู่นิดนึงนะคะก็อาจจะเคลียร์ถึงนางนะคะปัด ปัดขึ้น ได้แกงแล้วเมื่อนี้ได้แกงถ่ายรูปด้วย เออหิวหิวไรแห้ง มาเบิ่งดอกนี่เด้อดอกนี่ซ้ำก็อีงัวแต่ว่าเบิ่งอีงัวมันบ่มานะคะ เราก็ต้องขายมันได้นะคะดอกนี้ซ้ำก็อีงัวเลยค่ะ เท่าพ่อบ้านค่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่เท่าซ้ำอีงัวเลยงัวนี่ซ้ำมึงเลย มาตรงนี้กับพ่ออีกนะคะ เหลือเก็บแต่ว่ากะสวยหรูค่ะ พ่อได้แกงค่ะมือนี้พ่อได้แกง นี่ ว้าว โอ้ยยุ่งยุ่ง นี่กระเทาพร้อมบ้านนะคะนี่ โอ้ มองนี้คนยางพานเซลๆค่ะมาเบิงมาสีดอกไงประมาณใดนี่ นี่คือขางข้างนะคะ ขางข้างยางด้วยค่ะนี่ขางข้างยางโอ้ย นี่ เอาหลุด นี่ขางข้างยาง อ้า วิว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 ดอกงามแฮง นี่ก็ข้างทางข้างทาง อ๋อ นี่ ข้างทางคือกัน อุ้ยดอกงามแห้ง นี่ นี่ดอกหนึ่งมะนาวนี่ เสือเห็ดไว้นี่ อันนี้เห็ดข้างทางนะคะ